แค่นี้เองเหรอเทรดทองทำไมมันง่ายจัง คือมันง่ายเกินไปจนแบบเขาไม่เชื่อ นักเรียนที่เป็นคนใหม่อ่ะประสบความสำเร็จเร็วกว่าคนที่อยู่ในตลาดมาก่อนแล้วมาเจอ
อืม
pattern การเทรดของเต้ยนะแต่ถ้าเกิดใครมาแล้วเจอ
อ๋อ
pattern การเทรดของเต้ยเลยอ่ะก็จะไปได้ไวเพราะว่าเราไม่มีสิ่งที่ต้องเคลียร์ เรามีแต่ใส่ของดีไปแล้วก็
อืม
run กันไปต่อเลย คนที่ทนเรื่องการเทรดทองแบบนี้อ่ะโคตร genius เลยที่ทำให้คนอ่ะ
อืม
สามารถเทรดทองแบบนี้ได้ โดยที่เขาอ่ะไม่รู้ Elliott Wave เลย แต่เขาสามารถเทรดแบบนี้ได้อ่ะโคตรเก่งโคตร genius เลยก็เลยว่า ฉันเอง
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคนอ่ากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการทอล์กกะเต้ยนะคะ เช่นเคยทุกวันจันทร์บ่ายสองครึ่งแบบนี้นะคะ โค้ชแวมเป็นผู้ดำเนินรายการนั่นเอง วันนี้เนื้อหาของเราต้องบอกเลยว่า เป็นการเทรดในสิ่งที่หลายๆคนให้ความสนใจ อย่าเรียกว่าหลายคนเลย ถ้าเราจัด rank อันดับเนี่ย อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็น top ของประเทศไทยเลยก็คือทองคำนั่นเองอืมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักทองคำกันอยู่แล้ว แล้วก็หลายๆคนเนี่ยน่าจะอยากเข้ามาเทรดทองเนาะ เพราะว่ามองเห็นโอกาสในการทำเงินใช่ไหมคะ แต่ก็ได้ยินหลายๆเสียงมาเหมือนกันว่า อุ้ยเทรดทองมันยาก เทรดทองมันแบบโหมันจะคาดเดาได้หรือเปล่านะคะ หลายๆคนอาจจะเคยประสบการณ์ที่แบบสูญเสียจากการเทรดทองนะคะ แต่บอกเลยว่ามีคนนึงค่ะ ที่เขาเนี่ยทำให้เห็นแล้วว่าเทรดทองนี่มันง่ายมาก ง่ายไม่พอสามารถทำให้คนอื่นน่ะเทรดทองได้ง่าย เออ ถ้าใครไม่เชื่อไปดูนะคะ ตอนนี้นักเรียนห้องทองเรามีเกือบพันแล้ว โอ้ยโบ๊ะบ๊ะกันทั้งวัน เทรดกันโอ้ยโหทำกำไรกันได้ทั้งวัน ซึ่งนั่นแหละ เราก็เลยอยากจะมาไขข้อสงสัยนะว่าเทรดทองเนี่ยมันยากจริงหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนว่าผู้ที่จะตอบได้ดีที่สุดนะ จะไม่เป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากเจ้าแม่ทองคำของเรานะคะ อาจารย์เต้ย Bravo ค่ะ เย
สวัสดี้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีโค้ชแวมค่ะ
อืม
กลับมาพบกันอีกแล้วเนาะสำหรับวันจันทร์แบบนี้นะคะทุกๆวันจันทร์ค่ะ
ใช่ ค่ะ เนี่ยแหละค่ะ วันนี้หัวข้อเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องการเทรดทองกัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้แบบเป็นที่จริงๆไม่ใช่แค่ช่วงนี้พักนึงแล้วเนาะอาจารย์ที่แบบการเทรดทองมันฮิตขึ้นมาแล้วก็เป็นที่สนืใจไหม
อืม อ มจริงๆอ่ะถามว่าฮิตฮิตเนี่ยคือมันอยู่ที่ว่าเรากำลังโฟกัสมันอยู่หรือเปล่า
ค่ะ อ่า
เวลาที่เราโฟกัสอะไรเราจะเห็นว่าสิ่งนั้นอ่ะมันกำลังฮิตมันกำลังแบบเฮ้ยมีแต่คนพูดถึงเรื่องนี้จริงๆเพราะว่าเราอ่ะกำลังโฟกัสเรื่องนั้นอยู่ซึ่งจริงๆอ่ะการเทรดทองเนี่ยถ้าย้อนไปอ่ะมันก็
ค่ะ เราโฟกัสโอเค
popular มาตลอดนะ
อ
ก็ไม่เคยืมีแบบช่วงเวลาซบเซานะเอาจริง
ม อ๋อ เพราะว่ามันเป็นแบบสินทรัพย์ที่แบบอันดับหนึ่งเลยเนาะที่แบบที่คนรู้จักกันทั้งโลก
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะถ้าย้อนไปสมัยแบบปู่ย่าตายายก็จะเห็นว่าปู่ย่าตายายนี่คือก็เรื่องของการซื้อขายทองคำก็คือ
ค่ะ อ่าฮะ
popular มาตลอดเหมือนกันนะ
อ่ะจริงจริง อันนี้ก็จริง
ใช่ไหมแค่เราแบบ
อันนี้ก็จริง
ไม่ได้สนใจอะไรเงี้ยเออถ้าเกิดว่าดูดูเรื่องตลาดทองคำจริงๆ
ค่ะ อืม
อาจจะ มองว่าเอ้ยช่วงนี้มันฮอตฮิตจริงๆแล้วไม่ใช่ฮะ
เป็นมานานแล้ว
เอ่อเป็นเป็นมานานแล้วเพราะว่าอะไรเพราะคุณจะบอกว่ามันฮอตดิเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันขึ้นมาเรื่อยๆเลยทองมันขึ้นมาเรื่อยๆเลย
<chuckles> อ่า
ลองย้อนไปในอดีตดูค่ะ
ขึ้นมาตลอด <laughs> โอ้โห
มันขึ้นมาตลอดค่ะเนาะล่าสุดอะอมน่าน่าน่าจะเป็นอมที่แบบโพสต์เรื่องราคาทองคำทำออเดอร์ไฮหรือว่าแบบเออมันทองมันขึ้นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่าเราก็เลยไปคอมเมนต์เนาะว่าเออเนี่ยพี่อะเคยซื้อทองตอนราคาหมื่นสองเนี่ยนะ โอมก็ถามว่า
อืม
มันยังอยู่ไหมพี่ก็เลยตอบว่ายังอยู่นะคือคืออะเราซื้อทองตอนราคาหมื่นสองตอนนั้นเรามีเงินเก็บเนาะแล้วก็ซื้อทอง
ค่ะ อ่า
นะซื้อทองมาใส่แล้วก็ตอนนั้นจริงๆอ่ะมีเอ่อคุณยายนะให้มรดกมาด้วยคือตั้งแต่คุณยายแบบหนีหนีคอมมิวนิสต์มาอยู่ไทยอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็จะหอบทองมาด้วยซึ่งเขาแบบได้ทองแบบเป็นทองทองคำแบบที่เป็นแผ่นๆน่ะ
ค่ะ อืม ค่ะโอ้นานมาก ค่ะ อ่า
เวลาเขาหนีแบบหนีสงครามใช่ไหมเขาจะเอาทองคำแผ่นเนี่ยม้วนใส่เข็มขัดเขามา คือพับพับทองใส่เข็มขัดทุกคนนึกออกไหมอันเนี้ยอันนี้เป็นเป็น
อ๋อ อ๋อเคยดูในหนัง
story จริงๆเป็นเรื่องราวจริงๆเลยนะคือ
ค่ะ
รู้ไหมว่ายายบอกว่าขนอะไรไม่ได้เลยตอนหนีอ่ะ
อ๋อ ก็ขอให้ได้เอาทองมา
เอาทองมาแล้วคือแบบเวลาแบบคือการเอาทองมามันจะแบบหิ้วของพลุงพลังก็ไม่ได้คือต้องเอาตัวรอดเนาะแล้วการเอาตัวรอดอ่ะ
อ่า ต้องแอบเนาะอืม
คือยายโคตรฉลาดเลยอ่ะ
จริง
เออเราก็ว่าเราฉลาดเหมือนใครนะ
<laughs>
<laughs> คือเอาทองแผ่นอะ
ค่ะ
เมื่อก่อนเขามีแบบทองเป็นแผ่นๆเป็นแผ่นเป็นแผ่นอย่างนี้ใช่ไหมเออแบบเขาเรียกว่าอะไรนะบิดใส่เข็มขัดมาเข็มขัดหน้าของเขาอะ
เป็นแผ่นๆใช่ไหมคะอืม อ่าก็คือซ่อนไว้แอบไว้
ซ่อนไว้ใช่แล้วก็ผ้าถุงใช่ไหมก็ผ้าถุงแบบม้วนม้วนม้วนผ้าถุงปิดอีกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอ้โหฉลาดมาก
ใช่เขาก็แบบ ใส่ทองมาตรงนั้นใช่ไหมแล้วคันเนี้ย
ค่ะ
คือวันที่ยายให้มรดกกับเรานะ <laughs> เราได้แบบ
ให้เข็มขัดเอาไม่ใช่
ไม่คือเขาให้ทองเป็นแผ่นอะตอนที่เราเจอครั้งแรกอะด้วยตอนนั้นเรามัธยมไง
เออ อ่า
ก็ถามยายอันนี้มันขายได้จริงเหรอ
<laughs> อ๋อไม่เคยเห็นทองแผ่นๆอย่างนี้ใช่ไหมคะเออ
ไม่เคยยายบอกขายได้เนี่ยเดี๋ยวพาไปร้านเดี๋ยวพาไปร้านร้านทองก็ไปร้านทองเอ่อร้านร้านป้ากุ้งแม่ของพี่เกรซที่เอ่อที่เป็นดาราใช่ไหมคะ
อืมอืม อ๋อค่ะ
คือที่บ้านก็รู้จักกันแหละก็ไปร้านร้านป้ากุ้ง
อ๋อร้านนั้นค่ะ
ใช่แม่ของพี่เกรซนะคะทุกคนรู้จักพี่เกรซอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ อ่าเกรซที่เป็นนักแสดงช่องสามใช่ไหมอ่าโอเค
เออ ใช่ค่ะนะพระเอกหล่อๆนะ
อ๋อเข้มเข้ม
แล้วโตมาด้วยกันนะ
อุ้ยเหรอคะเนี่ย
<laughs> ค่ะก็
<chuckles> อืม
ไปขายเอ้า ขายได้จริงนะ
อืม
แต่การขายคือเราแบบไม่ได้ว่าขายทองนั้นไปก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเอ่อเป็นทองรูปพรรณเปลี่ยนเป็นสร้อยเปลี่ยนเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเราก็มีเงินเก็บอยู่เราก็แบบเออซื้อซื้อเก็บไว้ด้วยอะไรเงี้ยคือแบบมีสร้อยแล้วอยากมีแหวนด้วยก็เลยซื้อเก็บเออตอนนั้นืก็คือซื้อเป็นรูปพรรณไม่ได้ซื้อแบบเป็นทองคำแท่งอะไรเงี้ยก็คือตอนนั้นอะบาทละหมื่นสอง
อ่า อ๋อ อ่า อ ม ค่ะ อืม โอ้โห
ก็เลยจำได้เพราะว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เราอะ
ที่เราซื้อเองอืม
ซื้อเอง ใช่แล้วยังอยู่ยังอยู่เพราะว่าปัจจุบันอะเอาให้แม่
ค่ะ อ่า
คือแบบเราก็ให้แบบเป็นของขวัญกับแม่เป็นสิ่งที่เราแบบเก็บมาอะไรเงี้ยให้ให้ตอนแบบวันแม่อะไรเงี้ยก็คือใช่เอาเอาทองเนี่ยให้แม่ไป
อ๋อน่ารักมาก ค่ะ โอ้โหเออ
เออมันก็วนอยู่อย่างเงี้ยแหละนะ
ก็จริงเนาะแล้วตอนนี้จากหมื่นสองนี่ตอนนี้
อืม
สี่หมื่นแล้วไหมคะ
ใช่ใช่ซึ่งซึ่งเล่าให้ฟังก็คือแบบมันขึ้นมาตลอด
อืม
ใช่มันขึ้นมาตลอดซึ่งถ้าย้อนไปย้อนไปในยุคนั้นอะ
ค่ะ
ยุคพ่อยุคแม่เราลุงป้าน้าอาเราอะตอนที่ทองขึ้นอะก็ popular ในวัยเขาเหมือนกัน
อ่า
อันนี้ก็คือ popular ในวัยเราที่แบบโหมันฮอตฮิตมากเรื่องทองตอนนี้ทองขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่า
เล่าให้ฟังเนาะว่าจริงๆมันก็ขึ้นมาตลอดนั่นแหละ
เป็นมานานแล้วเนาะแต่ทีเนี้ยค่ะก็หลายๆคนที่เข้ามาก็จะมองว่าเทรดทองทำไมมันยากจัง
อืม
เออมันขึ้นตลอดนะแต่บางทีไป buy ผิดจุดไปซื้อผิดจุด
อืมค่ะ
แทนที่จะได้กำไรขาดทุนก็มีหรือบางคน
ค่ะ
ถือมาแล้ว buy มาแล้วแต่ว่าไม่ไม่กล้าถือมองไม่ออกว่าจะไปยังไงทีนี้ก็เลยจะถามอาจารย์เต้ยเลยว่ามีใครไหมถามทุกคนก่อนดีกว่ามีใครรู้สึก
อืม อ่ะฮะ จริงๆต้องตอบกันว่าก่อนจะง่ายมันก็ยากมาก่อน
อ่าไม่เอาเท่ๆเลยเหรอแม่
<laughs> อะไรอะ
ไม่ไม่เอาเท่ๆแบบจริงๆมันง่ายแต่แค่ทุกคนยังไม่รู้อะไรเงี้ยเอาเอาเออแต่มา
เอาพูดพูดตามความจริงเลยว่าก่อนจะง่ายอ่ะมันก็ยากมาก่อนเหมือนเราแบบไปถึงจุดที่แบบ
อ่า อืม
โคตรยากมาแล้วอะแล้วเรารู้สึกว่า
อ่า
กว่าเราจะวิเคราะห์ได้กว่าเราจะแบบได้แผนสักแผนเลยอย่างเงี้ยเปลืองพลังงานมากเลยอ่ะ
ค่ะ อืม
ใช้พลังงานเยอะมากกว่าจะได้เทรดสักไม้กว่าจะได้เทรดสักแผน
อืม
รอแบบคือเอาจริงๆก็คือแบบใช้เวลาใช้พลังงานเยอะแล้วกัน
ค่ะ
เนาะนั่นแหละอย่างที่บอกว่าก่อนก่อนจะง่ายอ่ะคือมันก็ยากมาก่อนแล้วแล้วคือปัจจุบันอ่ะนักเรียนที่ได้เรียนอ่ะก็คือได้เรียนแบบง่ายไปเลยเพราะว่าอะไรเพราะเราตกผลึกมาให้หมดแล้วแล้วคุณก็
อ่า
ก็เลยเหมือนกับว่าเคยเจอนักเรียนที่ที่ซื้อคอร์สเข้ามาเนาะแค่นี้เองเหรอเทรดทองทำไมมันง่ายจัง
ค่ะ อืม
แล้วตอนแรกคิดว่าเขาดีใจคือมันง่ายเกินไปจนแบบเขาไม่เชื่อว่ามันทำเงินได้อะไรเงี้ย
อ่าอ่า ไม่คิดว่ามันจะแค่นี้เหรอ
ก็เลยบอกว่า
ค่ะ
ถ้าชอบเรียนยากๆสอนให้ได้นะคะ คือจะบอกว่า
อืม
พวกพฤติกรรมเทรดทองหรือ pattern เทรดทองทั้งหมดอะที่สอนอะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าเราอะมีชุดความรู้พวก Elliott Wave หรือว่า Harmonic อะค่ะแล้วใครแบบเก่งเรื่องนี้เซียนเรื่องนี้มากๆอะ
อืม อืม
แล้วแล้วเข้ามาอยู่ในคอร์สทองอะคือสิ่งที่เจอเขาจะบอกว่าโคตร genius เลยคนที่คิด pattern แบบนี้คนที่ทำแบบ
อืม
pattern แบบนี้ได้คือหลายๆคนได้เจอคนที่แบบเขาเขาเก่งเรื่องนี้เนาะแล้วเขาแบบเฮ้ยใครเป็นคนคิดคิดค้น pattern นี้ใครเป็นคนคิดค้นเรื่องการเทรดทองแบบนี้อะโคตร
อืม
genius เลยที่ทำให้คนอะ
อืม
สามารถเทรดทองแบบนี้ได้โดยที่เขาอะไม่รู้ Elliott Wave เลยโดยที่เขาไม่รู้
อ่า
harmonic เลยโดยที่เขาไม่รู้การอ่านโครงสร้างเลยโดยที่เขาแบบใช้
ค่ะ
Fibo แบบทับซ้อนอะไรไม่เป็นเลยแต่เขาสามารถเทรดแบบนี้ได้อะโคตรเก่งโคตร
อืม
genius เลยก็เลยว่าฉันเอง
<laughs> อันนี้ก็เถียงไม่ได้นะคะเถียงไม่ได้จริงๆเพราะว่าแบบมันง่ายจริงๆแล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรมันเห็นผลลัพธ์แบบจริงๆอะค่ะเออหลายๆคนก็แบบแต่ชอบชอบประโยคนี้มากก็คือ
<laughs> อืมใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ว่าก่อนที่มันจะง่ายมันก็ต้องผ่านการแบบอาจจะไม่ใช่ความยากหรอกแต่หมายถึงว่าผ่านการเรียนรู้ผ่านการตกผลึก่ย่อยจนมาเป็นวิธีที่ที่มันง่ายขนาดนี้
ใช ใช่ค่ะก็คือเราเรารู้ว่าสมองอะอะไรที่มันยากอะมันมันใช้พลังงานเยอะแล้วมันเหนื่อยแล้วมันจะรู้สึกว่าไม่อยากจะรออะมันเพราะว่านิสัยหรือพฤติกรรมคนอะมันรอไม่ได้ใช่ปะ
ใช่ไหมคะอืม ค่ะ
มันก็เลยทำให้เราแบบรีบๆแบบ checklist ไม่ครบก็อยากจะเทรดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 
มันก็เลยถูกพัฒนามาให้มันเข้ากันกับไลฟ์สไตล์ของเทรดเดอร์มากที่สุด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ดีมากเลยทีนี้มีพี่ถามมาค่ะพี่นาถามว่ามือใหม่เลยเหมาะกับคอร์สสิบสองถึงสิบสี่มีนาไหมคะ
เหมาะมากถ้าหากว่า
อืม
เรามองว่าเราเป็นคนใหม่แล้วเราแบบพร้อมเรียนรู้นะถ้าอันนี้ฟังดีๆนะเราเป็นคนใหม่แล้วพร้อมเรียนรู้ค่ะคุณจะเป็นคนใหม่ที่ได้ชุดความรู้ที่ถูกต้องตั้งแต่แรก
อืม
นะคะแล้วก็จะบอกว่าถ้าถามว่าเต้ยอะชอบนักเรียนแบบใหม่ใหม่เลยมือใหม่เลยกับคนที่มีความรู้มีประสบการณ์ในตลาดอะชอบใครมากกว่ากันเต้ยบอกเลยว่าเต้ยชอบแบบมือใหม่เลยคนแบบไม่เคยเทรดเลยคือโคตรชอบเพราะว่าอะไรคะเพราะมันไม่ต้องไปตีกับอะไรในหัวเยอะเพราะคนที่แบบอยู่ในตลาดมาก่อนเทรดมาก่อนจะมีพฤติกรรมแบบที่ติดพฤติกรรมการเทรดเดิมๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เข้าใจ ค่ะ
ต้องแบบกระเทาะออกตีออกแบบแบบงัดแงะออกอ่ะคือใช้เวลามากแล้วสำเร็จยากกว่าคนใหม่ค่ะนี่ตอบตรงๆนะคะดังนั้นคนใหม่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเร็วกว่าอันนี้พูดตามจริงตามจริงเพราะว่าจากประสบการณ์ของตัวเองแล้วกันที่เจอนักเรียนมาเนาะนักเรียนที่เป็นคนใหม่อ่ะประสบความสำเร็จเร็วกว่าคนที่อยู่ในตลาดมาก่อนแล้วมาเจอ
อืม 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 อืม
pattern การเทรดของเต้ยนะแต่ถ้าเกิดใครมาแล้วเจอ
อ๋อ
pattern การเทรดของเต้ยเลยอ่ะก็จะไปได้ไวเพราะว่าเราไม่มีสิ่งที่ต้องเคลียร์เรามีแต่ใส่ของดีไปแล้วก็
อืม
run เป็นไปต่อเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อารมณ์เหมือนแบบเป็นแก้วเปล่าๆเนาะคนใหม่เลยก็คือเราเติมอะไรไปก็คือสามารถนำไปใช้ได้แต่บางทีคนเก่าเขาอาจจะยังมีมีน้ำที่มาจากที่อื่นอยู่
ใช่ ใช่ เราไม่เทเลยไม่วางไม่คว่ำเลย
เออเราไม่ยอมเทน้ำออกเออนะคะอ่ะก็คิดว่าตอบคำถามแต่อันนี้จริงเพราะว่าอาจารย์เต้ยก็คือสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยสำหรับคนใหม่เนี่ยเหมาะแน่น่อน
ใช่ ใช่ ใช ใช่ค่ะ
เนาะ โอเคทีนี้ค่ะถามเลยก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่า
อืม
หลักๆแล้วกันทุกคนอาจจะเห็นว่าอาจารย์เต้ยเนี่ยเทรดมันง่ายมากเนาะเทรดทองเนี่ยง่ายมากหลักๆเลยอาจารย์เต้ยใช้ใช้ trick หรือใช้อะไรในการดูค่ะที่ว่าทำไมแบบเทรดทองคำตอนนี้มันง่ายง่าย
ใช้ demand supply เป็นหลักค่ะ
อ่าก็คือคล้ายๆที่ที่วิเคราะห์เมื่อกี้
อือหือ ใช่ค่ะ
ขอขยายความ
คือเวลาที่เราเทรดอะทุกจุดนะต้องรู้ก่อนว่าเอ่อจริงๆกราฟกราฟทุกกราฟทุกผลิตภัณฑ์ละกันมันจะมี
อืม
demand supply อยู่ใช่ไหมก็คือมีผู้ซื้อมีความต้องการซื้อซื้อทิ้งไว้หรือมีจุดที่มีความต้องการขายแบบมีพฤติกรรมทิ้งไว้ให้เราอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราอะก็จะไปเลือกเทรดตามโซนเหล่านั้น
ค่ะ อืม
ที่เป็น demand supply แต่ทีเนี้ยก็ไม่ใช่
อืม
demand supply ทุกจุดที่เราจะเทรด
อ่า
เพราะว่าบางจุดอะมันเป็นจุดที่แบบโอ้คนแบบระดมกันเข้ามาซื้ออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็แบบไปแรงๆใช่ไหมหลายๆครั้งถ้าเราไปลอยตรงนั้นเราก็จะเห็นว่าลงมาปุ๊บก็คือลูดผ่านเลยก็มี
อืม
อย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่ใช่ทุกจุดอะค่ะที่เราอะจะสามารถเข้าเทรดได้เลยดังนั้นเนี่ยมันก็จะต้องมีพฤติกรรมทองค่ะ
อืม ค่ะ
ที่ใช้ confirm
อืม
ในการเข้าเทรด
ก็คือพฤติกรรมทองเนี่ยเอามาไว้ช่วย
ค่ะ
confirm
ถูกต้อง
และใช้กับ demand supply อีกทีนึง
ใช่ค่ะ
อืมเอา
อืมนั่นแหละค่ะ แต่ว่าจุดเริ่มต้นในการเทรดนะ เราอิงกับ demand supply เป็นหลัก พวกพฤติกรรมต่างๆ เนี่ย เราเรียกว่าเป็น confirming
ค่ะ
คือเหมือนกับว่าเรามีเรามี demand supply เป็นหลักใช่ไหม ทุกกลยุทธ์ของ Bravo ทุกคนจะเห็นเลยว่าใช้ demand supply เป็นหลัก
ใช่
เพราะเราคือแบบถ้ากรีดเลือดออกมานี่คือเป็น demand supply เลยอะนึกออกใช่ไหม
<laughs>
คือเราแบบไม่ว่าจะมีกลยุทธ์ในการเทรดอะกี่คอร์ส
ค่ะ
ทุกๆจุดของเราอะจุดเข้าทุกจุดของเราคือ
อืม
demand supply หมดเลย อย่างที่บอกว่ากรีดเลือดมา นอกจากจะเป็นเลือด Bravo แล้วก็ยังแบบเห็นเป็น demand supply แบบไหลแบบลงมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
นึกออกใช่ไหมมันมันอารมณ์ประมาณนั้นเลย ถ้าไม่เจอ demand supply ฉันไม่เทรดนึกออกไหม
โอเค อ่ะทุกคนก็สังเกตนะเวลาที่จันเต้ยวิเคราะห์เนี่ยตี demand supply ก่อนเลย
อืม ใช่
แล้วก็รับต้านอาจจะช่วยเสริม
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมคะอ่ะแล้วก็ค่อยดูกันว่าจุดไหนใช้อะไร
ใช่ค่ะ
confirm
ถูกต้องค่ะ
อืมโอเค
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ง่ายง่ายแค่นั้นแหละ
ง่ายแค่นี้เลยใช่ไหมก็แต่ก็จริงนะทุกคนดูไลฟ์อยู่ทุกทุกสัปดาห์แล้วใครเป็นนักเรียนห้องท่าไม้ตายเนี่ยก็จะเห็นอาจารย์เต้ยก็ใช้ประมาณนี้จริงๆ
อืม อืม กราฟเปล่าเลยค่ะ easy มาก
ไม่ไม่มีอะไรแบบ indicator อะไรเยอะแยะเลย
ๆไม่มีท่ายากค่ะ มีแต่ท่าง่าย
เออ เนาะค่อนข้างจะแบบกราฟโล่งมากนะคะเรียนเรียนเทรดกับเรา
เพราะเมื่อก่อนเล่นท่ายากแล้วนักเรียนไปไม่เป็น
<laughs> เออแล้วอันนี้สะดวกแบบเขาเรียกอะไรสะดวกต่อการวิเคราะห์ก็ด้วยนะคะอ่ะทีนี้มีคำถามเพิ่มเติมเมื่อกี้รู้แล้วว่าเวลาเทรดเนี่ยเน้น
อืม ใช่
demand supply แต่อยากทราบว่าแบบอาจารย์เต้ยมองว่าข้อผิดพลาดเลยละกันสำหรับคนที่มาเทรดทองแล้วทำให้เกิดความเสียหายเนี่ยส่วนมากเนี่ยค่ะข้อผิดพลาดของเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง
สิ่งที่เจอแล้วกัน
ได้ค่ะ
ที่เจอกับนักเรียนส่วนใหญ่เลยเนาะข้อผิดพลาดเวลาที่เข้ามาเทรดใช่ไหมคะก็คือว่าวิเคราะห์เทรนด์ไม่ได้อ่านกราฟไม่เป็นอะ
ค่ะ อ่า
คือเหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าอ่าน demand supply ออกนะ
ค่ะ
แต่ก็เทรดสวนเทรนด์
อืม
เพราะว่าดูเทรนด์ไม่เป็น
อืม
ข้อผิดพลาดเนาะแล้วเทรดสวนเทรนด์เนี่ยก็คือเป็นจุดที่เอ่อแพ้กันเยอะมากที่สุดเลยข้อผิดพลาดในการเทรดถ้าเราจะมองแค่แค่เรื่อง
ค่ะ
skill set เรื่องของเทคนิคนะเหมือนกับว่าเฮ้ยเขาบอกว่าเทรดตาม
ค่ะ
demand supply แต่สุดท้ายอ่ะก็ต้องรู้ด้วยว่าเทรดกับ demand supply เนี่ยเทรดแบบไหน
อืม อืม
มันไม่ใช่ว่าตรงจุดไหนเป็น demand supply เทรดได้หมด
อืม
นั่นแหละค่ะคือข้อผิดพลาดก็คืออ่านเทรนด์ไม่เป็น
อ่า อ่าหลักๆก็คือเรื่องเทรนด์ด้วยมีอีกไหมคะนอกจากแบบเป็นเรื่องของเทคนิค
ค่ะ อืม ถ้าเรื่องของเทคนิคใช่ไหมคะ คือไม่มีความรู้ในชุดเขาเรียกว่า pattern ของการเทรด
อืม
มันไม่มี confirming
อ่า
ในการเทรด คือการเข้ามาเทรดอะมันไม่ใช่แค่เข้ามาตีแนวรับแนวต้านได้ ก็เทรดได้เลยอะมันไม่ใช่
ค่ะ
มันจะต้องรู้ว่ากราฟต้องเกิดหน้าตาแบบไหน หรือเกิดพฤติกรรมยังไงเราถึงจะกดเทรดได้
อืม
นะ อันนี้ก็คือแบบจากที่เจอจริง ๆ เลย แล้วก็เหมือนกับปัจจุบันเวลาเราเทรดอย่างเงี้ย ปัญหาเนาะที่นักเรียนน่ะเป็นที่เวลาเรา
ค่ะ
coaching นักเรียนหรือเจอนักเรียนก็คือ เวลาเข้าเทรดแล้วแพ้อะเราก็reflect กลับไปว่าเทรดด้วย pattern อะไรคะ เทรดด้วยเทคนิคอะไร
อืม อืม
พอเขากลับไปดูเขาเออใช่มันยังไม่เป็นแบบนี้เลยเออใช่มันยังไม่เป็นอย่างนี้เลย
อ่า
เออใช่ อันนี้หนูสวนเทรน
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเจอค่อนข้างเยอะ ใช่ค่ะ
อืมก็คือแบบอ่ะก็คือยังไม่เข้าใจเทคนิคแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ
นะคะอ่ะแล้วนอกนอกจากเทคนิคแล้วเรื่องอื่นๆล่ะคะเจอไหมแบบพวก mindset หรือว่าการ money management ที่จันเต้ยมองว่ามันเป็นจุดเลยที่ทำให้แบบคุณยังเทรดทองไม่ได้สักที
จริงๆอะถ้าพูดถึงเรื่อง skill set อะหลักๆเนาะปัญหาส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นนั่นแหละ ก็คือ เอาง่ายๆคือวิเคราะห์วิเคราะห์ยังไม่เป็นอะ
ค่ะ
ถ้าเป็น mindset เลยอะก็จะเป็นเรื่องของ money management ซึ่ง money management เนี่ยควรจะเป็นสิ่งแรกของเทรดเดอร์ที่แบบเข้ามาเนี่ยสิ่งที่ควรเรียนก่อนเนี่ยคือการเรียนเกี่ยวกับการบริหารเงิน
อืม อ่า
ไม่ใช่การเรียนว่าเทรดยังไง ไม่ใช่การเรียนว่าแท่งเทียนเนี่ยอ่านยังไง
อืม ค่ะ
เทรนดูยังไง เอ่อ demand supply ดูยังไง
ค่ะ
ต้องพูดตรงๆว่าไม่ใช่
ค่ะ
สิ่งแรกที่ควรจะรู้ก่อนก็คือเรื่องของการบริหารเงิน เพราะถ้าคุณยังบริหารเงินไม่เป็นอะคุณเข้ามาเทรดอะเงินของคุณอะมีเท่าไหร่
อืม ก็หมด
ก็หมดฮะ
อืม จริงเลย
นั่นคือเรื่องแรกเลยดังนั้นก็คือปัญหาส่วนใหญ่ก็คือเรื่องของการบริหารเงิน
ค่ะ อา
เราต้องรู้ว่าเราจะบริหารเงินในการเทรดยังไง ปกป้องความเสี่ยงของทุนเรายังไง เวลาที่เขาที่เราเปิดไม้เทรดหรือเวลาเทรดอะเราจะใช้ความเสี่ยงแบบไหน
ค่ะ อา
เราต้องรู้ก่อน เพราะว่าการเทรดเหมือนที่เราสอนไว้อย่างเงี้ยในคลินิกเทรดเดอร์ในเรามีคลินิกเทรดเดอร์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วทุกๆโปรเจกต์อะเราก็จะให้ทุกคนอะได้เรียนคลินิกเทรดเดอร์นะหรือไม่ก็วิธีการเพิ่มขนาดพอร์ต
อืม อืม
ซึ่งซึ่งเราสอนไว้อย่างละเอียดเลยนะคะ ซึ่งวิธีการเพิ่มขนาดพอร์ตเนี่ยทุกคนสามารถเข้าไปเรียนใน YouTube ได้นะคะ เราเอ่อมีคือจะบอกว่ามีมีคลิปเนี่ยที่คนที่เขาอยู่ในตลาดการลงทุนน่ะมามากกว่าสิบปีอ่ะ
อืม
เขาเจอคลิปเนี้ย
ค่ะ
เขาบอกเลยว่าผมอ่านหนังสือมาเป็นสิบเล่มอะเกี่ยวกับเรื่องการบริหารพอร์ตของคนสำเร็จ
อืม
คนนี้เขียนไว้เรื่องของการ money management คนนี้เขียนไว้เกี่ยวกับเรื่องของการเทรด คนนี้เขียนไว้หลักการคิด มันรวมทุกอย่างอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียว
จริง
ซึ่งโค้ชโอ๊ตสอนแบบสรุปได้ละเอียดมากโค้ชจีเนียสเขาแบบชื่นชมออกมาจนแบบ
ละเอียดมาก ครบมาก
คือเราอะก็เลยรู้เลยว่าแบบโหคลิปเนี้ยโคตรดีอยากให้ทุกคนได้ดูเยอะๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราทำเนี่ย ไม่ได้เสียเงิน คุณไม่ต้องเสียเงิน แล้วถึงจะฟังได้นะ
จริง
อยู่ใน YouTube ในช่องของเราเลยนะคะอืม
ใช่ แล้วอันนี้คือเป็นความรู้ฟรีด้วยนะคะ
ความรู้ฟรีอืม
ก็สามารถที่จะแบบไปเรียนรู้กันได้อย่างที่
ใช่
อาจารย์เต้ยบอกเลยบางคนแบบโฟกัสแต่เทคนิคเนาะ เอาเทคนิคเป๊ะ
ใช่
แต่สุดท้ายถ้าเรา money management ไม่ดีอ่ะเออ
อืม
บางทีแบบ
ใช่
ชนะเยอะแต่ทำไม เออ พอร์ตไม่โต
ใช่ค่ะ
นะคะ
จริงไปฟังเถอะนะคะ
อ่ะ
ไปดูแล้วคุณจะแบบว่าโอ้โห หมอโอ๊ตแบบอธิบายเป๊ะมากละเอียดมากซึ่งการบริหารพอร์ตเนี่ย
เป๊ะมากจริง
ถ้าคุณจับทางได้นะ มีแค่สามอย่าง คุณแค่รู้ว่าตัวเองอ่ะจะเลือกเทรดแบบไหน แล้วคุณแบบล็อกเลยนะ
อืม
ว่าจะเอาแบบไหน แล้วคุณจะรู้ว่าคุณเทรดยังไงบริหารความเสี่ยงอย่างไร
ใช่ ให้อาจารย์เต้ยฝากละกันว่าแบบถ้าคนที่อยากจะเทรดทองเก่งขึ้นจริงๆอย่างเงี้ยเขาควรจะเตรียมตัวเรียนรู้อะไรบ้างนอกจากเรื่องของพวก demand supply ค่ะ อยากจะให้แบบฝากให้หน่อย
ถ้าอยากจะเทรดทองเก่งขึ้นจริงๆนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมตัวในการเรียนรู้นะคะ คือเราต้องรู้จักสินค้าก่อนค่ะ เราต้องรู้จักสินค้าว่าทองคำคืออะไรนะคะ
อืม
แล้วก็เวลาที่เราเทรดแล้วเราต้องรู้ว่าแนวโน้มของทองคำตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ แนวโน้มไปในทิศทางไหนนะคะ คือเราต้องวิเคราะห์แนวโน้มเป็น หรือว่าวิเคราะห์เทรนด์ให้เป็นนั่นแหละนะคะ
อืม
เราต้องรู้ว่าแนวรับแนวต้านนะคะ จุดที่มีความสำคัญเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แล้วก็รวมถึง demand supply อย่างที่บอกนั่นแหละและที่สำคัญค่ะ
ค่ะ
คือ confirming นะ confirming คือเป็นเป็นสิ่งที่เรามองมาปุ๊บ เรารู้เลยว่าสิ่งเนี้ยภาพเนี้ย confirm ให้เราเทรดได้
อืม
เนี่ยแหละค่ะ สิ่งที่หลายๆคนตามหาคือท่าไม้ตายค่ะ ท่าไม้ตาย confirming แบบไหนที่ทำให้ฉันเทรดได้ นะอันนี้คือเป็นสิ่งที่แบบเราจำเป็นต้องรู้นะคะ ถ้าหากว่าเอ่อเราไม่เรียนกับเต้ยเนี่ยเรียนที่อื่นได้ไหม มีเยอะแยะค่ะ เต้ยต้องบอกเลยว่าปัจจุบันสังคมเทรดเดอร์ของเราอ่ะมีคนที่เทรดเก่งเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ
อืม
ในตลาดทองคำในตลาดที่แบบเป็นการเทรดหลากหลายผลิตภัณฑ์นะคะ คือเขาก็เก่งในการเทรดเนี่ยกันเยอะมากๆเนาะซึ่งเอ่อตอนเนี้ยมันอยู่ที่ว่าเราอ่ะจริตการเทรดนะคะ
ค่ะ
เราชอบแบบไหนชอบสไตล์ไหนเราสามารถเลือกสรรได้เลยนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าชอบสไตล์การเทรดแบบเต้ยนะคะ
อืม
อยากจะเรียนรู้ลักษณะการเทรดแบบเต้ยนะคะ ก็มาเจอกันได้ที่จับมือทำเทรดทองเป็นนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะที่เป็น onsite นะคะ แล้วเราเรียนออนไลน์กันก่อน สาม วันค่ะ คือ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ มีนาคมนะคะแล้วเราก็เว้นกันหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่จะมาเจอกัน
อืม
สิบสอง อ่ะ ยี่สิบสอง มีนาเพราะว่าเผื่อทุกคนได้มีเวลาย่อยหน่อย ได้มีเวลาตกผลึกหน่อย
อ่าตกผลึก สรุปหน่อย
สรุปหน่อยค่ะ แล้วก็แบบค่อยมาเจอกัน
อืม
ยี่สิบสอง
ใช่
มีนานั่นเองนะคะ
ใช่ และไม่พอด้วยนะคะ
อืม
หลังจบคลาสไปเดือนนึง เราก็จะมีแบบ
ค่ะ
เขาเรียกว่า after class
after class
อ่า
ใช่ เป็นโบนัสคลาส
เป็นนัดซูมกันพูดคุย
ใช่ค่ะ
ติวถามข้อสงสัยเนาะ เพราะบางทีเราเรียนจบไป
ใช่ค่ะ
ตอนแรกมันอาจจะยังไม่ได้มีคำถามหรอกแต่พอลองไปทำจริงไป
ใช่
back test ลองไป forward test ดู
อือฮึ ค่ะ
คำถามมา ก็จะยังมีคลาสให้เรามาพูดคุยกันด้วย
ค่ะ ใช่ เรามีห้องไลน์ด้วยนะคะเรามีห้องไลน์ในการพูดคุยกันด้วย
ใช่เรามีห้องไลน์ด้วย
ตอนนี้หลายๆคนเข้ามาในห้องไลน์เนี่ยก็สามารถที่จะเริ่มพูดคุยกันได้แล้วนะนะคะ
อืม
จริงๆแบบก็มีการพูดคุยกันมาบ้างแล้วเนาะ ถ้าหากว่าตอนนี้ใครอยากรู้อะไรก่อน
อืม
อยากถามอะไรนะคะ
ใช่
ก็สามารถที่จะสอบถามในกลุ่มไลน์ในห้องไลน์เราได้นะคะ
ใช่
แล้วก็ตลอดทั้งเดือนเนาะ ก่อนที่จะไปถึง อ่า วันที่เราเป็นโบนัสคลาส
ค่ะ
เจอ pattern การเทรด เราก็พูดคุยกันได้เลย ส่งพูดคุยกันได้เลย
ใช่
เนาะ
เพราะว่าเนี่ยก็จะมีเวลาแบบ
อืม
เอ่อสองสองสัปดาห์เนาะกว่าเราจะไปเริ่มเจอกันหรือว่าเริ่มเรียนเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่
หรือเรียนไปแล้ว
ใช่
พอเริ่มเรียนปุ๊บมีคำถามปั๊บก็ถามในห้องไลน์ได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่
นะคะ เรียกได้ว่าโอ้โหคุ้มค่าก็ฝากไว้แล้วกันนะคะสำหรับจับมือทำเทรดทองเป็นสำหรับคนที่อยากสนใจอยากเทรดทองนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็อยากจะเนี่ยโฟกัสไปเลยแค่สามวันบวกกับอีกหนึ่งวันที่ออฟไลน์กันเนี่ย
อืม อืม
แล้วเราอยากจะเทรดทองได้แบบอาจารย์เต้ยจริงๆ เพราะว่าอันนี้ก็คือเทคนิคที่อาจารย์เต้ยใช้จริงๆ
ใช่ค่ะ
เนาะ แล้วก็ได้มาจับมือทำ เรียกได้ว่าเป็น จะเรียกว่าเป็นทางลัดไหมก็ขึ้นอยู่กับเรา แต่สุดท้ายเนี่ยมันวางมาให้หมดแล้วนะ ทุกอย่างที่คุณควรรู้
อืม
คุณต้องรู้เกี่ยวกับการเทรดทองเนี่ยวางไว้ให้ในอันนี้แล้วนะคะก็ถ้าสนใจก็ทางแอดมินได้
ใช่ค่ะ
ตอนนี้มีมีโปรอะไรไหมคะอาจารย์หรือว่า
ใช่ค่ะ โปรโมชั่นตอนนี้ราคาน่าจะขึ้นไป
อืม
สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย แล้วนะ
โอ
คือคือตอนเนี้ยวันนั้น
้
วันนั้นประกาศไปแล้วเนาะว่าเราจะขึ้นราคาในเดือนมีนาเนาะ
ค่ะ อื
หลายๆคนน่าจะได้ราคาโปรโมชั่น
มอ่าใช่
ได้ราคาโปรตอนนั้นไป สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ใช่
เนาะ ใช่ไหมคะหลายๆคนน่าจะได้ราคานั้นไปแล้ว
Early Bird
ตอนนี้ปรับราคาขึ้นมาเป็น สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทแล้วนะคะ
อ่า นะคะ
ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ สำหรับวันนี้ยัง จริงๆมันเป็นแบบวัน วันแรกของเดือนมีนาแล้วกันที่เราทำการใช่ไหม ให้วันนี้อีกหนึ่งวันสำหรับใครที่
ใช่ อ่า
ซี เอฟ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แล้วกันค่ะ พิมพ์ซี
ว้าว
เอฟ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย รับราคา สองหมื่นเก้า พันเก้าร้อย ไปเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครไม่ได้พิมพ์
ว้าว
ซี เอฟ แล้วต้องการที่จะไปงานนี้นะคะ จ่าย สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ
ให้วันนี้เท่านั้น
นะ ให้วันนี้เท่านั้นใครที่พิมพ์ ซี เอฟ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ
ว้าย
สามารถที่จะ คุยกับแอดมินแล้วมัดจำกับแอดมินก่อนก็ได้นะคะ
โอเคโอ้แอดแอดมินถึงกับตกใจไปแล้วนะคะ ตอนนี้ราคาโปรสองเก้าเก้าร้อยก็คือสามารถพิมพ์
อืม
ซี เอฟ สองเก้าเก้าร้อยมาได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ปรับขึ้นแล้วแหละเป็น สี่หมื่น เนาะเพราะว่า
สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยค่ะ
อันนี้ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากนะคะ ทั้งออนไลน์ออฟไลน์นะทุกคนรวมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อือฮึ
รวม e-learning รวม after class ด้วยนะคะ
ค่ะ
โอเค ถ้าสนใจก็ ซี เอฟ มาได้หรือทัก
อือฮึ
หาแอดมินได้เลย วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จริงๆก็ต้องขอบคุณอาจารย์เต้ยมากๆนะคะเช่นเคยเลยแล้วก็
ค่ะ
อย่าลืมนะคะ มาพบกันทุกวันจันทร์นะ ทุกวันจันทร์เหมือนเดิมกับรายการทอล์กกะเต้ยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครเนี่ยติดตาม Bravo อยู่แล้ว เราเรามีแบบเนื้อหาดีๆ มีไลฟ์ที่พาวิเคราะห์วางแผนเทรดทุกวันอยู่แล้วก็ติดตามได้ที่เพจของเรานะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
อ่ะงั้นวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ สวัสดีค่ะไว้เจอกันจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เย้บ๊ายบาย
เทรดเดอร์ที่อยู่รอดในตลาดมีเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ และมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ร่ำรวยจากการเทรด เหตุผลที่เขาสำเร็จ เพราะพวกเขาเข้าใจสิ่งนี้ มือทำเทรดทองเป็น Bangkok ที่จะช่วยยกระดับความสามารถในการเทรดของคุณ ด้วยเทคนิคการเทรดทองที่เข้าใจง่าย พาคุณอ่านโซนสำคัญ เข้าใจแนวรับแนวต้าน จับเทรนด์ตลาดและพฤติกรรมทองคำ พร้อมวาง trade setup ที่ใช้ได้จริง ในวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคมนี้ ผ่านระบบ e-learning ปูพื้นฐานให้คุณเข้าใจ และมาเจอกันในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม เราจะพาคุณจับมือทำจริงกับดรเยาวลักษณ์เสมาทอง ผู้เชี่ยวชาญในตลาดทองคำที่จะช่วยให้คุณมั่นใจในทุกการตัดสินใจ งานนี้ห้ามพลาด ถ้าคุณพร้อมที่จะเป็นหนึ่งใน ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้น